นี่ขันมา3รถบัสคือลุงที่ว่าเขากระจาย200,000ผลแล้วเนาะ อันนี้มา2คนกับ350แล้วเว้ย
โอ้อ้ายเพิ่นสิให้350เฮาเสียจังได
350 เดี๋ยวหาเราตายเขาจังมาหลายๆ
เว้ย เออข่อยไฮไลท์อยู่ดอกสันนะ
กูสั่งเว้ย
ไป เว้าค่าตัวเป็นดอกนะครับอ้ายไส้มาซอยเอาน้ำจิตน้ำใจมาซอยกันครับ
ครับ
เอาเพลงนี้ซะก่อน
มาซอยด้วยใจ ตอนกลับก็เอาใจเตือนมั่นเมื่อเด้อ
มันเหลืออยู่เครื่องขีดหนึ่งเดียวดิ
เอาก็เอาใจเติมไปเนาะเห็นไหนมาซอยด้วยใจไว้สันว่า
ครับผมเมื่อนี้เป็นงาน
สุกกับสุกบ่ได้เลยรถคันใหญ่ซ้ำ
เฮ็ดบุญหาอีแม่หน่อยเนาะ
ครับแม่
นะครับคือพ่อแม่นี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณอันสูงส่ง
แม่น
นะครับตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่เฮากะเฮ็ดความดีเพิ่นตายไปแล้วอันใดที่ดีๆเฮาก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นคือกัน
แม่น
ก็แม่นหันแล้ว
ครับ
แต่ว่าหาก้อยซ้ำนี่ไม่ไปไว้ซ่านเหล้าไหม
เอาเพื่อนให้แต่งถ้วยซ้ำนาน
ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ด
คือบ่ไปเทศตักกะละมังนะฮะเราบ่อิ่มนั่นดิ
เฮ้ยแม่นโพดแม่นพ่อ
แม่ข่อยเขาบ่ได้เฮ็ดคือเจ้าเลย
จัง
เฮ็ดแบบใดท่าน
แม่ข่อยตายตั้งแต่กี้
เอาบอกให้ฟังกันนะ
เอ้า ข่อยให้เปิดฝาเหล้าให้เรากินเลยได้ข่อย
โอ้มาสปอร์ตคักแท้
แล้วแต่สิขายแล้วแต่สิหนึ่ง
โอ้บอกแม่น่ะนะ ปาดคนอย่างไหนมาโพดมาพ่อ
โอ้ยจะมันเป็นแต่ซักเนาะเอาสิครับถือว่าเอาอัลบั้มชุดใหม่มาฝากพี่น้องกันพร้อมและก็ฝากมอบให้กับไอ้ไส้ผมนะครับพี่ชาติชัยฝรั่งกำหลุด
ไงกูร้องตรงนี้ตัวโตกูจีหัว
ไม่ลองรถ
ไม่ยัง
<laughs> นะครับ
อัลบั้มชุดใหม่เพลงยังก็ไผ่รักยังก็ไผ่รักเสียคุ้ย
ให้ละเชียงควาย
ไผ่ละ
อัลบั้มชุดไผ่หลักเสียกล้วยต่อเพลงนี้จะฝากเพลงซาซาก่อน
อ๋อ
พี่น้องบ่ค่อยได้ยินดอกสายันมาลุงร้องเพลงซานะครับ
ครับ
บ่แล้ว
ขึ้นหอดพ่อแม่ เพลงนี้
เพลงนี้
ครับ
ให้เจ้าภาพเพิ่นเลย
แม่นครับแล้วก็มอบให้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับฝากให้พี่น้องระลึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่น้ำแน่
เศร้าบ่เพลงนี่
ฮะ
เศร้าบ่
เจ้าสิให้ผู้เด้คันข่อยร้องขึ้นนี่
ให้เลยติ
บ่ธรรมดาเด้
ใส่นอกผ้าเช็ดหน้าไป
ตั้งแต่ดนตรีมาเจ้าก็เริ่มให้แล้วเด้
ฮะ
เอาไปร้องอยู่บ้านเมื่อคืนนี่เด้เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบออกพุ่นเนาะ
สูบหยังออกเลยนี่
น้ำตา คนให้วื่นวื่นเนาะ
เอาลอง เพลงหยัง
คิดฮอดพ่อแม่
คิดฮอดพ่อแม่
อัลบั้มใหม่ล่าสุด
นะครับ ฝากพี่น้องกันแน่กันแล้วกันนะครับติดตามทางช่องอีสานบ้านเฮานะครับ PSI ช่อง 57นะครับหรือว่าจะติดตามทาง YouTube
ลูกคำเอ๋ย อันบุญคุณพ่อแม่นั่น
นะครับมีมิวสิกวิดีโอให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ
หนักเกินภูผา หาแนวซ่าแนวเสงสั่งเต่งบ่มีใด คิดฮอดเด้ตั้งแต่กี้ตั้งแต่ข้าวเล่ายังอยู่
เพิ่นว่าแม่นเฮาสิเตยคือไดบุ
คงสิตุ่มลูกเต้าเที่ยวเฝ้าหักแพงแท้หนอลูกเอ๋ย
เห็นดนตรีขึ้นมาได้เพลงเศร้าจะเฝ้าฟ้อนเขาไป
ฝากพี่น้องไว้แน่เด้อนะครับงานเพลงใหม่ล่าสุดนะครับอีกบ่นานเกินรอมีวางแผงตามแผงที่ นะครับบ่น่าจะเกินเดือนกุมภานี่นะครับ สนับสนุนจังหน่อยครับกับสังกัดใหม่สันติภาพมีเดีย หนึ่งงานเพลงนี้ครับซื้อเพลงว่าคือหอดพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้อ มอบเป็นพิเศษให้ไอ้ไส้ผมนะครับเจ้าภาพงาน
คิดฮ อดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่เลี้ยงลูกเต้าด้วยความเอ็นดู
สดสวด
ทนอดสู่เฮ็ดนาเฮ็ดไห้ ลำบากลำบน เบิ่งเขาสองคนบ่เคยสบายเที่ยวหารับจ้างเพิ่นไป แม่นเก็บไข่บ่เคยได้ เศร้า เลี้ยวบังลูกพ่อเลี้ยวบังรูปแม่ได้แต่ห้องไห้ คือจังขาดร่มโพร่มใส ต้นไม้ใหญ่ที่เคยสน เงา พ่อก็จากไป แม่ก็จากไปกลายเป็นขี้เถ้าเหลือเพียงรูปถ่ายเก่าๆที่ลูกเอาเก็บไว้ บูชา จำดองกระปูคิดเบิ่งดูแนวกินของเขา ของแซ่บบ่ได้แต่ปากเจ้า ล้างเถือกเขาเอาเคียหอยทา อยากซื้อผ้าไหม ให้พ่อแม่ใส่บ่มีปัญญาบัดลูกมีเงินซื้อมา พันด่วนลาบ่ทันได้ ใส่ คิดฮอดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่เห็นมีตอกตาใสมาผู้ บอนเพิ่นอยู่คือยังบ่ตาย สลงผ้าแพร ของพ่อของแม่เก็บเอาติดกายเห็นแล้วนั่งห้องนั่งไห้ อดบ่ได้ ยามคิดฮอดมา
อย่าสลืมนะครับบุญคุณพ่อแม่นั้นนักเกิงผู้ผาคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะนะครับ ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่เฮาต้องเฮ็ดความดีให้เพิ่นนะครับ
จำดองกระปูคิดเบิ่งดูแนวกินของเขา ของแซ่บบ่ได้แต่ปากเจ้า ล้างเกลือเขาเอาเกียหอยทา อยากซื้อผ้าไหม ให้พ่อแม่ใส่บ่มีปัญญาบัดลูกมีเงินซื้อมาพันด่วนลาบ่ทันได้ ใส่ คิดฮอดอีพ่อคิดฮอดอีแม่ตอนแกยังอยู่เห็นมีตอกตาใสมากกูบอนเพิ่นอยู่คือยังบ่ตาย สลงผ้าแพรของพ่อของแม่เก็บเอาติดกายเห็นแล้วนั่ง ห้องนั่งไห้ อดบ่ได้ ยามคิดฮอดมา
แด่ดวงวิญญาณของคุณแม่สนมคุณพ่อทวีแม่ทองนะครับ ลูกหลานลูกเต่าคือพ่อสุขหูสุขคน
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมอีกหนึ่งรูปแบบก็แล้วกันนะครับลางคนเคยฟังตั้งแต่แนวแบบงานเพลงหมอลำงานเพลงตลกฟังแล้วหัวขวนมวนซื่นนะครับมาในรูปแบบเพลงซึ้งๆนะครับเอามามอบให้
ขอบคุณหลายๆครับ ครับ
ครับ
กับพี่น้องสุภทุกคนอีพออีแม่สู่คนด้วยนะครับ
คือจังเจ้าภาพเฮานี่คือกันในโชค
ครับ
ครับ
เนี่ย ฝรั่งกล่อมลูก
ครับผม
เฮ็ดอัลบั้มชุดแรกก็ดังเปี้ยงป้าง
ครับผมฝรั่งกอมลูก
พ่ออัดอัลบั้มชุดแรกพ่อตาย
ครับ
ครับผม ก็คือ
ชุดที่สอง เมียผู้อยู่เกาหลีลดความตาย
ฝรั่งกอมเมียชุดนั่นติครับ
นั่นนะชุดความเมีย
ที่ดังๆนั่น
พ่อชุดที่สามออกมาแล้วแม่บ่ยั่งเลย
โอ้นะครับ
ผมขอถามแน่
คือชุดที่3 ตอนนี้ชุดใหม่ล่าสุด
ชุดสี่สิมีบ่
สุดจีข่อยจะออกสงกรานต์เลยจักไปสิตายบัดเนี่ย
ข่อยบ่อยู่น้ำดอก
ฮะ สิแม่นผู้ซุ่มมาสวายงานข่อยนี่บุ
บ้าติเนาะ
ฮะ
นี่แม่นสิแม่นจังไดเนาะบาดข่อยคือเริ่มเก็บคอแล้ว
อาจารย์ใหญ่ไปฉีดยาครับไปฉีดยาอยู่โรงพยาบาลซ้ำสูงพี่น้องมาหอดงานแล้วได้
กะย้อนเจ้าสิออกสู่ที่สี่แล้วจังเฝ้าหนี
อาจารย์ใหญ่เดี๋ยวสิโง่ขึ้นมาอยู่ว่าสั่น
ครับผมอาจารย์ใหญ่นาย่านนะครับมาถาตะเว้นบนเนี่ย
ครับ ครับ ครับอุ้มกันขึ้นรถกลับไปฉีดยาหรอก
นะครับ
ก่อนที่ไปฟัง ศิลปินผู้อื่นเอาเพลงนี้ซะก่อนเป็นอย่างไรโชค
เพลงหยัง
ครับผมเพลง อีพอมันขอมาอย่าสิฟันอีพอ
อย่าสิฟันอาจารย์มา
จำได้ปะ
ยาสีฟัน
เอาสดๆรถ
จำได้อยู่เนาะบอเนาะ ครับ
ยาสีฟัน
เอาฟังเพลง
อย่าไปเอิ้นใส่เราวะเราสิลุกมาอีกห่วย
กับเพิ่นถามเนาะตอนนั้น มันว่ายาสีฟันมาซะเนี่ย
เรากำลังสิหลับห่วย
ยาสีฟันฟังเพลงมวนๆตลกตลกเพลงเว้านะครับ ฮึ จ้า
นี่คือบ้านงานเพลงที่มีชื่อว่า ยาสีฟัน
ผมเองเป็นคนขยันผมเองเป็นคนขยันขายของทุกวันจนร่ำจนรวยแต่ก่อนละขายน้ำเก๊กฮวยแต่ก่อนละขายน้ำเก๊กฮวยก็ยังบ่รวยแล้วก็ยังบ่รุ่งเป็นมาขายกุ้งขายปูขายปลา หมดปัญญาแม่เอ่ยมาจังหวัดเลยได้ขายแนวอื่นขายเมื่อแรกคนแตกวืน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 เที่ยวมาซื้ออยู่บ่เศร้าว่าแม่นผมเมาจะมาเว้ามาว่ายันผมขายยาหนูสีแก้ว
เดี๋ยวอาจารย์สีแค้วตรงไหนเดี๋ยวนี้มันล้ำทำนองไหนครับ
เออ
นี่ล่ะทำนองคำไง
แน่ มันมีแต่ทำนองขอนแก่นทำนองกาฬสินธุ์ทำนองคำใหญ่บ่ทันมีดอก
อัน
นี่ละล่ำอยู่เลยนี่ละ
สีแค้วนี่เตี่ยโอ้ยนอนได้ยินว่าไปทั้งจังหวัดเลยไปขายยังก่อแม่นขายพี่ตะโขนเตี่ย
โอ้พองที่ผ้าขายสีตะขนน่ะนะ ยังว่าสีพันสีพันอยู่ไป
ว่าเป็นตาถามนิดหน่อยเนาะ กับแม่นอยู่แต่ว่าไปทั้งจังหวัดเลยนี่เพิ่นเว้าอีกภาษาหนึ่งเด้ครับไอ้เว้าคือเพิ่นเป็นเตี่ย
อ๋อมันก็พอเว้าได้อยู่
เออเนาะคักอยู่ ขันเฮาเว้าไปแล้วเฮาสิโฆษณาจังไดเพิ่นจังค่อยสิมาซื้อ
เออ
มันจะได้ขายดี
ครับ
แมน
มันสิยากยังเขาก็บอกว่ายาสีฟันเฮานี่ผู้ใดสีแล้วมันก็มีแหงปาก
โอ้
เห็นให้ปากสะอาดคือสีแล้วก็จะสีอีกนะ
แม่นเพิ่นว่าหยังอ่ะ
จักแล้ว
แม่นว่าหยังเด้อนี่
เออ
สีฟัน
คือเป็นสิ
เอาก็สีฟันก็เฮ็ดจังสีตัว
คือเสียวแปลงลงต่ำเท่านี้
นางสี
อ๋อนางสีโอ้
โอ้สีได้ทุกเพศทุกวัยบ่ครับ
เอาก็ได้สุคนแล้วเนาะ
น้องนุ่งเด็กเล็กเด็กน้อยเฮานี่สีได้บ่ครับ
น้อยๆแน่ๆได้บ่
ครับ
ไม่มันก็สีได้แล้วเนาะแนวมันเด็กน้อยมันเห็นพ่อเห็นแม่มันสีมันก็จะสีคือกันเด้
ฮะ
เด็กน้อย
เออ
มันยามมันเห็นเนาะ
พ่อแม่พาเฮ็ด
เด็กน้อยก็สีได้
สีได้แต่ใส่แป้งน้อย
อ๋อ
ใส่แป้งใหญ่เป็นหยังครับ
ๆเอามันก็ปากฉีกแล้วเนาะ
ปากหยังน้อย
ปาก
คันบ่อยากให้มันซีกัดทมน้ำลายมาถ่าก่อน
โอ้ย เด็กน้อยสีได้
สีได้
พอลูกพอเมียยังไอ้ใส่ผมได้ไอ้สัตว์ใช่นี่
นี่นะ
สีได้บ่ครับ
สีได้กับบ่สีสุมือ
เอาคือบ่สีซุมือ
ข้าจะไปลำมาแล้ว ไผว่าสิพาได้สีเนาะมันเมื่อยเด้
เอายังมือเศร้าเหรอครับ
ยามมือเช้ากันมือได้บ่ค้านกะสีแต่ก่อนจังไปลำ
<laughs> สียังก็ไอ้
สีพัน
โอ้สีฟัน
เออ สั่งเว้ย
เจ้า อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครๆไม่ว่าจะเป็นใครๆรักษาเอาไว้เรื่องเหงือกเรื่องฟันหนุ่มสาวนั้นยิ่งขยันหนุ่มสาวนั้นยิ่งขยันนะพากันสีฟันแต่เช้าจนค่ำเสียงจมมุมมาสีแล้วมีแหงเสียงจมมุมมาสีแล้วมีแหง
บ้าสีฟันซื่อๆกับมีแห้งแหม
จังหวะ
โอ้ยโจกเอ้ยคันบ่มีแห้งคนมันบ่ไหลปานนี้ดอก
ฮะ
เอามันสีดี
โอ้อันผู้บ่าวผู้สาวกับสีได้ติครับ
นี่ละตัวสีดูเลยละผู้บ่าวผู้สาว
เอา
ยังแดนเซอร์นี่ผู้บ่าวผู้สาวนี่สีได้บ่
เอาจังแดนเซอร์กับนักดนตรีนี่ก่อนที่ขึ้นมาเล่นนี่ก็ไปซี่ซะก่อนนี้นี่
ฮะไปสีใส
เอาก็เข้าห้องน้ำซี่เลยนะ
ไปเฮ็ดหยังในห้องน้ำ
อาบน้ำสีพัน
โอ้แมนอยู่ดอก
ไว้
ก่อนเล่นเนาะ
เออ
ผู้บ่าวผู้สาวสีได้
สีได้
สงสัย
สงสัยยัง
แม่มันนี่สีได้บ่เนาะ
สงสัยไป
บอกว่าแต่มันแล้ว
อ่า
พุ่นลังคนสิจนลูกออกก็มองพุ่นแล้วเนาะ
อันผู้ท้องปุ้งปุ้งเนี่ย
เออแต่ที่มายืนสี่คือเฮาบ่ได้
เอาเฮ็ดจังไดครับ
เอามันคาท้อง
<laughs>
เอาเฮ็ดจังไดสิได้ซีซั่น
มันจะยักหยังก็มีวิธีของเขาอยู่เนาะ
อุ๊ย
เฮ็ดแบบ
แม่มัน
บอกเนี่ยผู้เคยมีลูกน่ะนะ
แม่มันนี่นะ
ครับ
ที่ยักหยังก็กล่องก้นลงดีๆแล้วก็สร้างรถนะโชค
สีโมเมนสัง
เออนั่นละอันเดียวกันนั่นละ
เอ อ
คือการกล่องค้นสีนี่ที่บอกให้ฟังเด้อ
ครับ
คือดึงแป้งออกแป้งเขานี่เวลาสีนี่ลมมันจะเข้าปาก
ครับ
อ๋อ
เออเวลาสีแล้วถอดแป้งออกมันจะดัง
แน่ โอ้ยจังเมนสังเกต
สังเกตตัวเมียข่อยกับแม่มันคือกันเนาะ
แสดงว่าตอนเมียท้องกับสีให้
เออ
กะสีตอนบ้าทีเนาะ มันกะสีเอาเองมันตัว
อ๋อ บ่ได้ซีให้เขาติเด้อ
เป็นบ้าทีเนาะ
ว่ายังผู้เฒ่าผู้แก่นี่สีได้บ่ครับ
เออ
หวยบ่ว่าแต่เท่าแต่แก่แล้วเนาะ
ครับ
บางคนเนี่ยหัวงอกยังสี่เสือได้เด้อนี่
ฟาดปานนั่น
ไว้
อ่ะ
สี่บ่เศร้าซ้ำเด้
ครับผม
สี่ไปสี่มาจนหัวโปลกปกคนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็น
หัวหยังสันนิด
หัวอีหยังโปเดี๋ยวนี้
หัวแปง
<laughs> โอ้แม่นหัวมันบาดออกมันวะ
เออเจ้าว่าหัวอย่างฉันนะ
จากแล้วก็เลยคิดว่าหัวแนวอื่นเนาะ
คือสี่ไปสี่มาเนี่ยมันแปลงผู้เฒ่าเนี่ยบ่มักเปลี่ยนนะ
ครับ
อ๋อ
เอาแป้งเก่าหันละฉี่อยู่หันแล้ว
ครับ
หัวโปลกปกคนน่ะ
ว่าสีได้ตัวอย่างอีหลี
สั่งไว้ ที่
คนสีได้ทุกเพศทุกวัย
ได้สุกคนนะเนาะ
ไก่สีได้บ่ครับไอ้
ไก่บันพองไม่แขวติตัว สั่ง
ถามให้ผมแน่ไอ้